ในนามตัวแทนวัดเวฬุวนาราม จากการที่ได้ บันทึกลงนามเข้าร่วมการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ร่วมกับกรมการปกครอง โดยนายอภิชาติอารีพัฒนไพบูลย์ นายอำเภอเกษตรวิสัย ผู้นำท้องที่ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กำนัน เพราะแต่ก่อน บริเวณสถานที่ตั้งหมู่บ้าน และสถานที่ตั้งวัด ประกอบไปด้วยป่าไผ่นานาพันธุ์ ซึ่งตามพุทธประวัติไม้ไผ่ หมายถึงเวฬุวัน การตั้งวัดเพื่อให้สอดคล้องกับสถานที่ จึงขอใช้ชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดเวฬุวนาราม ต่อมามีผู้มีจิตศรัทธา ได้บริจาคที่ดินเพิ่มเติม คือคุณแม่บุญสิงห์สุข คุณพ่อบุญศรี คุณแม่บุญมีลือล้ำ
ที่ได้มาเสียสละเวลามา ต้อนรับคณะ ตรวจเยี่ยมในวันนี้ ซึ่งวันนี้ คณะสงฆ์ในส่วนที่มาวันนี้ มาโดยบัญชาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เรียกว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหลัก5 ส ที่ได้ถือปฏิบัติมาหลายปีนะครับซึ่งวันนี้เข้ามาวัดก็ชัดเจนยิ่งมาเห็นโล่ตรงนี้ ยิ่งชัดเจนอีกก็ไม่ต้องเดินดูอะไรมากแต่ก็พบปะพูดคุยกันนิดนึงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับซึ่งวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดได้มี บัญชาให้คณะออกมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเรียกว่าให้กำลังใจในคณะ ทำงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขด้วยหลัก5 สของวัดเวฬุวนารามที่มาช่วยหลวงพ่อ ท่านเจ้าวาด ซึ่งวันนี้มีท่านอาจารย์พระครูมหาธรรมบาลมุนี เจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จซึ่งความเป็นจริงนั้นคำว่าโครงการหลายปีซึ่งก็ ถ้าดูที่โลกนี้ก็เรียกว่า6 ปีนี้แต่ก็ทำมาก่อนนั้นอีกก่อน6 ปี
หรือว่าอาจจะลืมไป เพราะว่าการทำงานของคณะสงฆ์นี่ไม่ค่อยเก็บข้อมูลเท่าไหร่ จะเก็บเฉพาะบางสกุลอย่างเดียวแต่ว่าข้อมูลไม่เก็บ เลขาวัฒนา พระทำงานแบบพระผมไม่เอานะต้องทำงานเชิงวิชาการทำงานแบบฝ่ายวัดเมืองโยมเขามีการ มีเกณฑ์การให้คะแนน ว่าด้านไหนบ้าง1 2 3 4 5ต้องมี แต่ทำงานแบบพระนี่โยมก็ไม่ยอมรับแม่นบ่ ถ้าเป็นเตะฟุตบอลเขาบอกว่านั่น โรงเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องอัพตัวเองนะต้องอัพตัวเองให้โยมเห็นค่า ให้โยมเห็นค่าอย่าทำงานแบบต้องทำแบบนี้ก็ให้คัดไปแล้วก็กรรมการที่มาลงตรวจก็ลำดับที่1ก็จะเป็นต้นแบบเหมือนกับนี้แหละพอเป็นต้นแบบปุ๊บเราก็ต้องให้วัดอื่นที่เขานำร่องในไตรมาสถัดไปอันนี้ท่านเลขาวัฒนาฟังไว้เลขาเกษตรเนี่ยนะบางที concept มันไม่เข้าใจกันมันก็เสนอมาอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าวันนี้ผมถือว่าผมมาเยี่ยมผมไม่นับ1 ใน 5นะผมจะนับแค่4วัดต่อไปเนี่ย นะอาจารย์นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องเดี๋ยวผมจะบอกว่าอาจารย์ต้องพัฒนาจากตรงนี้ไปสู่อะไรเดี๋ยวผมชี้เห็นนะครับด้วยเวลาจำกัดเพราะว่าช่วงเช้าผมต้องไปอีกแห่งหนึ่ง มือนี้มันไปหลายวัดสุดท้ายวัดหนองแปนพูดทางลำฝางพูด ก่อนจะไปวัดหนองแปนพูดตัวนี้วัดผู้สิงห์พูดก็วัดหนองแปนมันก็ละทีพูดวันทอง ในจังหวัดในเขตแถวนี้ผมรู้จักหมดเพราะผมมาหาเก็บข้าวไปสร้างวัดโลดจนวัดใหญ่โตระโหฐานหมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมรู้จักไม่ออกก็รู้จักผมหลายแถวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นทีนี้เนี่ย พอเรามาจากลำดับ1 2 3 4 5ลำดับที่1เราถือว่าเป็นวัดต้นแบบของอำเภอนั้น เราก็จะให้วัดในไตรมาสถัดไปมาดูงานจากวัดนี้ดูงานว่ามีอะไรบ้างเอ้าวิธีการทำงานท่านเป็นวัดต้นแบบท่านทำอะไรบ้าง อย่างโครงการที่เขาเรียกว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขพัฒนาวัดด้วยแนวทาง5 ส นี่ คำว่าสร้างสุขนี่มันต้องมีอะไรขับเคลื่อนถ้าเป็นวิชาการเขาจะให้ว่า3 5 7 9นี่หลักของมัน3 5 7 9เพื่อนบอกเลขได้นี่ลักษณะโครงการอย่างนี้มาก่อน แต่วันดีคืนดีปรากฏว่า ฝ่ายสาธารณูปการเนี่ยของมหาเถรสมาคมเนี่ย ท่านเห็น ท่านก็เลยไปกำหนดขึ้นตั้งนามว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยประธานฝ่ายสาธารณูปการก็คือเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชรูปปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นประธานฝ่าย
เผอิญว่าปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ท่านสุทธิพงษ์ บุญเจริญ ปลัดเก่งเขาเป็นไวยาวัจกรของวัดราชบพิตร สมเด็จพระมหาวีระวงศ์เนี่ยเป็นเลขาสมเด็จสังฆราชอยู่วัดราชบพิตร เขาก็เลยเรียกปลัดเก่งเนี่ยปลัดเก่งเขาเป็นคนวัดเนี่ยเรียกปลัดเก่งมาว่าเดี๋ยวให้ไปช่วยพระขับเคลื่อนหน่อย ถ้าจะให้พระ
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ผู้บริหารพนมมือขึ้นด้วย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
รูปที่หนึ่ง พระพิมพ์สุขเสนา รูปที่สองพระเนียมวงจำปา รูปที่ห้า พระพิลาโยธาจันทร์ รูปที่เก้า พระพรหมาลายโถ รูปที่10พระครูวรกิจวิบูลย์ รูปที่11พระสำราญปัญญาทีโป
ท่านถัดมานะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์โคกหนองมันเหล่างามวิทยาคมผู้อำนวยการหทัยชนกคชพันธ์ ท่านถัดมานะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงมันผู้อำนวยการอุไรวรรณ พืชสิงห์ ท่านต่อมาเป็นท้องถิ่นอำเภอเกษตรวิสัยนะครับคุณวัชราพรวงศ์สนิท นะครับ ถัดมานะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคกคุณประเสริฐ กองไทยสงฆ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคกครับสิบตำรวจโทสุดใจอินศรีเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็กซ้ายดอนแตงครับผู้อำนวยการนิรุตดำรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหนองแวงสามัคคีราชบำรุงนะครับ พอไทยมาลาผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมอบตสิงห์โคกสุมาลีบุญสด คุณเบญญาภาทันดา นะครับ
หัวหน้าต้อยค่ะ
ท่านรองนายกนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคกอีกท่านหนึ่งท่านรองอุรามาลานะครับ ก็ ผู้ใหญ่บ้าน 13 หมู่บ้านนะครับ รวมทั้งกำนันด้วยก็ขออนุญาตยืนขึ้นนะครับ พูดทั้ง 13 หมู่บ้านเลยนะครับ ครับ ก็ นำเรียนท่านผู้
ทำ MOU ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งทำตำบลละ2วัด เลขาวัฒนาก็เข้าใจว่า จังหวัดสั่งว่าให้ต้องเอาวัดที่เป็นทำ MOU ก็วัดเวฬุวนารามก็1ใน2ของตำบลสิงห์โคกที่ทำ MOU ไป ก็ เลยให้ไปที่นั่นแต่ที่นั่นที่วัด
กำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่าน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็ทุกคนทุกท่านนะ เราก็ได้ ร่วมกันมาวัดหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นวัดที่สอง ในการออกตรวจติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ซึ่งที่จริงในการตรวจประเมินเนี่ย อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเราจะไปดูเสนาสนะไม่ได้ ดูได้แต่ว่าเกณฑ์คะแนนก็ไม่ไปฝ่ายเดียว เพราะว่าบริบทของแต่ละ
เวลาเราได้ไป